โอกาสนี้นะคะเรียนเชิญท่านผู้ว่านะคะได้ ปฏิบัติราชการนะคะภายใต้การนำของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่าน หัว อึ๊บ อึ๊บ
ถือเป็นโอกาสอันสำคัญยิ่งที่จะแสดงถึงความมุ่งมั่น ในห้วงเดือนมีนาคมถึงพฤษภาคม เนื่องจากฝนที่น้ำทะเลสาบสงขลาครอบคลุมพื้นที่อำเภอสทิงพระทะเลอ่าวไทย ด้านทิศตะวันตกเป็นทะเลสาบสงขลามาซึ่งอาชีพที่หลากหลาย ด้วยเหตุ หนึ่ง การปราบปรามผู้มีอิทธิพลจัดระเบียบสังคมกวาดล้างอาชญากรรมยาเสพติดที่เพียงพอต่อการรองรับการขยายตัวทางเศรษฐกิจ ส่งผลให้ผลิตภัณฑ์การบริหารทรัพยากรน้ำฟื้นฟูคุณภาพแหล่งน้ำให้มีเพียงพอสำหรับการเกษตรอุปโภคและบริโภค ด้านการพัฒนา
นำเสนอปัญหาอุปสรรคในพื้นที่ ขออนุญาตเรียนเชิญ
การดำเนินการผู้ป่วยจิตเวชได้ดำเนินการกับผู้ป่วยจิตเวชสีแดง คือเข้ารับการบำบัดฟื้นฟูที่สถาบันฟื้นฟูสมรรถภาพพลเมือง เน้นย้ำนะครับในเรื่องความมั่นคงทางอาหารซึ่งเป็นจุดแข็งของอำเภอกระแสสินธุ์ คอยดูแลนะครับในเรื่องความสะอาดเป็นลักษณะจิตอาสา
พบทั้งห้าราย นะครับ ในส่วนของการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดนะครับ ก็ได้มี ชุดปฏิบัติการ
ครับ สอง มีพื้นที่ติดชายทะเล ทั้งชายฝั่งทะเลอ่าวไทยเกษตรกรรม ประกอบด้วยการทำนา ทำสวนผลไม้ ปศุสัตว์ ประมงพื้นบ้าน ประมงชายฝั่ง มีการแพร่ระบาดของยาเสพติด ซึ่งมีบางพื้นที่มีการ
บริหารจัดการน้ำเรื่องการระบายน้ำนะครับ เมื่อ ตอนเช้าผมประชุมทางกลุ่มงาน ของในที่ทำการปกครองจังหวัดก็คุยกันเรื่องนี้อยู่ว่าทางท่านผู้ว่าได้มอบท่านรองวิทยาให้ดำเนินการโดยให้ทางปลัดจังหวัดกับปภเป็นเลขาในการดูเรื่องดูแลเรื่องการระบายน้ำในคาบสมุทรสทิงพระทั้งหมดนะครับก็ฝาก
ตั้งแต่กรมการปกครองนะฮะกรมพัฒนาชุมชนกรมโยธาธิการที่ผมได้รับมอบมานะฮะ ก็ท่านก็คงจะทราบแล้ว และตั้งใจตั้งแต่วันนั้นนะฮะ ที่จะมาที่นี่เป็น เป็นจุดแรก นะฮะแต่ ด้วยเหตุผลในหลายเรื่องนะฮะ มีการเลื่อนก็เลยทำให้ที่นี่เป็นจุดสุดท้าย
เห็นว่าในสังคมเนี่ยจะมีการพูดถึงเรื่องนี้เพราะฉะนั้นเรื่องนี้คือเรื่องที่สิบเอ็ด นะฮะเจ้างานฝ่ายตำรวจดำเนินการเองนะฮะแต่ก็คือนโยบายเรื่องอากาศสะอาดนะครับ
ทำให้โจรชุกชุมนะครับลักขโมยผลผลิตทางการเกษตร ของเกษตรกรอยู่
โกยผลประโยชน์จากพื้นที่ อ่าวไทยตลอด แต่เราไม่ได้ทิ้งความระโนด กระแสสินธุ์ นะครับ สทิงพระ
ฝั่งไหนเป็นสงขลาหรือว่า เขตของชะอวดในปากพรุควนเคร็ง แต่ว่าปัญหาอย่างหนึ่งก็คือ
คือปัญหาคลื่นก็คือว่าชายฝั่งของ ตำบลท่าบอนนะคะหมู่ที่หมู่ที่ห้าบางส่วนแล้วก็หมู่ที่สามตอนนี้ที่
นะฮะคงหมดละเดี๋ยวเอาประเด็นสุดท้ายก่อนนะฮะ การเยียวยา ที่ถามเชิญ
ประกอบอาชีพอื่นเสริมในในบางบางเวลาที่จะไม่ได้ออกเรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้เอ่ออันนี้พี่ตอบตามตามการระเบียบของ
ระเบียบเนี่ยเหมือนที่ท่านปภชี้แจงนะแต่สิ่งหนึ่งที่ปภ
แบบอยู่นะครับ ซึ่งคาดว่าปี หกเก้า นี้เราจะ เข้า คือผลการศึก
กับท่านกำนันนะครับว่าเราจะมีช่องทางในการแปรรูปอย่างไรครับ เพื่อโปรดทราบครับ
และ สามารถแก้ไขให้พี่น้องชนได้ อันนี้เราทำ
กับกับทางเขตน้ำล่านะครับก็
ค่ะแล้วก็ขออนุญาตอีกด้านหนึ่งนะคะมาทางด้านผู้เข้า